โอเคครับผมวันนี้กับผมเฮียตั๋งรังสิตนะฮะแล้วก็เฮียตุ้ยนะครับวันนี้เราจะมาเป็นคู่นะ มาในเกม Anubis นะครับทุน 15,000 นะครับทุน 15,000 นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะออกไปเท่าไหร่นะฮะ รอบก่อนเนี่ย เราเล่นสาวถ้ำกับลักกี้เนโกะไปเนาะ ท่วมเลยนะเราออกไปท่วมเลยนะใช่ไหม
ใช่ เกือบ200,000
เกือบ 200,000 นะครับเราออกไปเกือบ 200,000 180,000 อ่ะ ถอนไป 180,000 อ่ะทุน 18,000 อ่ะ รอบก่อนเมื่อวันซืนนะครับที่เราอัดมาเมื่อวันซืนโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาไม่พูดพร่ำทำเพลง จัดเลยดีกว่า 15,000 เรา bet 50แล้วกันเนาะ 15,000 เรา bet 50พอ เราเล่นแบบ ไม่รีบนะครับค่อยๆไปวันนี้เวลาเยอะเราว่างนะครับ <coughs> ตอนนี้เวลาตอนบ่ายเฮ้ย แล้วมัน5ตัวมัน เกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ5ตัวนี้มันจะได้ยังไง6ตัวเลยเหรอ scatter 6ตัวคืออะไรเนี่ย จริงๆไม่ใช่นะผมแอบไปกดมาก่อนหน้านี้นะครับผมเติมมา 20,000 แต่แอบไปกดมาก่อนให้เหลือ 5,000 15,000 โอ้23หมุนเลยเหรอวะ อ๋อคือถ้ามีอนุบิสเนี่ยอยู่ในช่องเนี่ยมันจะเอาตัวคูณด้านบนมารวมครับโอเคผมเข้าใจละ โอเคผมพอนึกภาพละ นึกภาพออกละ เนี่ยถ้ามีเห็นไหมถ้ามีอนุบิสตรงแถวเนี่ยในแถวเนี่ยในลายมันจะเอาตัวคูณด้านบนมาครับ 2,000 2,000 นะครับ แล้วก็จะมี YY ก็นี่ก็ทั่วไปปกตินะครับตัวแพงมันจะเป็น เนี่ยไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตาช่างเนี่ยครับตัวตาช่าง
ช่าง
ไฟออฟคาย101ไม่มีอนุบิสนะไม่เก็บตัวคูณนะอ๋อก็คือถ้า รอบไหนเนี่ยหมุนไหนที่มันไม่มีอนุบิสเนี่ยมันก็จะไม่คูณเลยถ้าไม่แตกนะครับไม่คูณเลย ก็คือต้องมีอนุบิสตกด้วยมันถึงจะคูณ เข้าใจละ อย่างเงี้ยคูณแล้วเอาคูณ8อุ้ย เท่าไหร่วะเนี่ยมีคูณ8คูณ3คูณ3 11 14คูณ14บวก โอ้โหคูณ23 2,400ครับ <coughs> ผมเข้าใจเกมแล้วเข้าใจเกมแล้ว เกมก็ไม่ยากนะครับแล้วเรามีหมุนแล้วเหลือหมุนอยู่ <coughs> เหลืออยู่12หมุนด้วยนะครับ27คูณ31โอ้โห ยังไม่ big win นะตอนนี้อยู่ที่ 5,000 นะ ยังไม่ big win คูณ36เข้าไปแล้วแล้วเหลือ11หมุนด้วยครับเฮียตุ้ย เฮ้ยอย่างนี้มีถึงหมื่นนะครับเนี่ย อย่างนี้มีแตะหมื่นนะเนี่ย มีสิทธิ์แตะหมื่นนะเนี่ย อ๋อ 2.5 บาท โอ้โหคูณ30 42 big win อยู่แล้วจังหวะนี้
โอ้โหซื้อ
เฮ้ย จะหมื่นแล้วนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะครับ หมื่นแล้วด้วยครับเอาจริงๆขาด40 บาทครบหมื่นแล้วนะฮะ ผมว่ายังไงก็ถึงครับแต่4หมุนยังไงก็ถึงครับ นี่ฮะโอเคครับหมื่นแล้วฮะ ช็อตนี้ คูณ42ด้วยครับโอ้โหแล้วมันไม่ได้อยู่ที่คูณ42นะฮะ45 48โอ้ หมื่นแล้วฮะ ท่วมๆเลยครับ 27,000วิว จ่ายด้วย75
โอ้โห
คูณ60เฮ้ยเกมนี้มันคูณเยอะอย่างงี้วะผมไม่เคยเล่นเลยนะครับเกมเนี้ย มันนี้มันคือปกติไหมเนี่ย มันคูณเยอะขนาดเนี้ย 17,000ครับอ๋อ 17,000นะครับ เราเริ่มมาที่ 15,000นะนี่กำไรมาเท่าตัวเลยนะครับ นี่ต้องปรับเบ็ด200ไปเลย เบ็ด200ไปเลย ให้มันรู้กันโอเค ลองดู ขอเปิดโบหน่อยนะกัน10หมุนไป200 <coughs> อ๋อแต่ถ้าอนุบิสตกแถวเดียวกันก็ไม่นับนะมันก็นับแค่ตัวเดียวนะมันนับแค่ตัวเดียว เนี่ยมันนับแค่ตัวเดียวนะ3ตัวก็ตอนนับแค่ตก3อันก็ตัวเดียวนับแค่แถวเดียว เฮ้ย1 2 3เฮ้ย5อัน โอ้กูจะรั่ว เฮ้ยเกมมันแตกดีว่ะ ค่ายPG เกมอนุบิสไม่เคยเล่นเลย แตกดีใช่ไหมเลย น้องแตกดีจริงนะคุณดูเห็นเนี้ย คูณ9แล้วเนี่ยคูณ9เรามี17หมุนคูณ9แล้ว นี่ยังไม่ได้ซื้อเลยนะ โอ้โหแล้วคูณแล้วข้างบนเป็นคูณ12ด้วย คูณ21โอ้โหไม้นี้ท่วมครับ 4,000 5,000โอ้โห 6,000 โอ้ไม้นี้ท่วมครับ ปกติ PG มันต้องแดกเลยปกติ PG มันต้องแดกตังเราดิอันนี้มันแจกแล้วดิ มันแปลกๆนะอันเนี้ย เหลือ11หมุนครับ โอ้โห โอ้โห 2,400 2,400 2 3,000
2,000
โอ้โหเฮียตุ้ย มันจะได้เลิกไวเอานะอย่างเงี้ย เวลาคลิปมันจะไม่ถึงเอานะ เฮียตุ้ยมันจะได้เลิกไวเอานะครับ แหมเพิ่ง6 นาที
เอา แตะแสนอะไรไม่ได้เฮีย
แต่ต้องดูครับต้องดูว่ามันจะไปถึงเท่าไหร่เดี๋ยวมีสิทธิ์ฮะมีสิทธิ์ออกไปแสนคลิปแสนอีกคลิปหนึ่งได้คลิปแสนอีกคลิปหนึ่งละ มีสิทธิ์ได้คลิปแสนนะครับเนี่ย 15,000นะ ไม่จ่าย เหลือ5หมุนครับ เบ็ด200ได้15,000นี่ ถ้าเอาจริงๆถ้าเราซื้อเนี่ยมันกำไรแค่นิดเดียวนะ แต่ไม่เริ่มไม่นิดละเริ่มไม่นิดละ19,000ละ โอ้โหไม่จ่ายเหลือ2หมุนหมุนเหลือหมุนเดียว คูณ30 30บวก39เป็นไอ
หมื่นกว่าเฮ้ย
70 72 28,000พอกูได้คลิปแสนแน่ละวันเนี้ย กูได้คลิปแสนแน่ละ นี่ฮะมาอีกแล้วครับคูณอีกแล้วครับคูณ75 7โอ้โห 7,500ได้คลิปแสนกลับบ้านอีกแล้วครับวันนี้55,000ครับ55,000 บาท แต่ก่อนอื่นก่อนอะไรนะครับผมต้องบอกทุกคนก่อนนะครับกว่าที่จะมีคลิปแสนเนี่ย มันก็ เยอะนะครับมันก็โดนไปเยอะเหมือนกัน ซึ่งเราไม่ได้เอามาให้ลงมาให้ดูกันนะครับเกมที่มัน ไม่แตกเนี่ยนะครับเราก็ลงแต่คลิปแตกแล้วก็พูดตรงๆนะครับ เวลาไปเล่นอะไรก็ต้อง ดูดีๆด้วยนะครับอย่า เล่นที่มันอะไรที่มันเกินตัวนะครับผมนะมาซื้อเลยแล้วกันระหว่างที่เราพูดพร่ำทำเพลงนี่เราก็ซื้อไปเลยแล้วกัน นะเบ็ด200 15,000ซื้อ 15,000นะครับ คูณ12คูณ5ไหล ไหล คูณ17 7,300สวย มีคลิปแสนแน่ๆยังขาดทุนอยู่นะครับไม้นี้ยังขาดทุนอยู่นะ ขอตัวคูณหน่อย ไม่จ่ายอนุวิทย์มาไหม อนุวิทย์มา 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 มึงไม่มาล่ะเฮ้ยมึงมาสักทีดิโอ้ มึงเก็บไว้ให้แม่มึงน่ะ อนุวิทย์น่ะ สวยครับคูณ32ครับเหลือ9หมุน สวยกำไรแล้วครับเปิดนี้ คลิปนี้มีแสนแน่นอน คลิปนี้แตะแสนแน่นอน 100% ผม confirm เลย จบเปิดนี้ผมเลิก นะครับจบเปิดนี้ผมเลิก คูณ40 8,000มาตอนนี้เรากำไรมา 25,000 แล้ว 20,000 แล้วเรากำไรมา 20,000 แล้วครับผม เหลือ3หมุน ขออีกได้ไหมล่ะอีกนิดนึงได้ไหมล่ะ ขออีกนิดนึงได้ไหมอนุบิส ถือว่าเฮียขอ ถือว่าเฮียขอ หมุนสุดท้ายท้ายที่สุด ไม่จ่าย แต่ถือว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วครับทุนมา 15,000 ออกไป 100,000 นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังเฮียนะฮะ วันนี้เฮียตั๋งและเฮียตุ้ยขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ